นี่นะครับพาดูโปร ห้าจุดห้า นะครับยังจัดไม่เสร็จนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ปาล์ม
สาม
สามนี่วันที่สามนะครับอัปเดตให้นะครับน็อตตัวละห้าบาทนะครับเยอะมากนี่กำลังปวกกินด้วยนะครับห้าบาทห้าบาทนะครับตัวละห้าบาทชุดหนึ่งก็แล้วแต่กี่ตัวก็แล้วนับตัวไปนะครับเยอะมากมีเบอร์แปดมีเบอร์สิบนะครับแล้วก็สาย นี่ เส้นแม่งถูกๆนะครับถูกๆมากเลยแต่นี่ชุดหนึ่งสองร้อยวันนี้ขายไม่กี่บาทแล้วครับ ขายถูกๆเลยนี่แต่นี่นะครับแต่น็อตไออุดน้ำมันเครื่องนะครับนี่อุดน้ำมันเครื่องอย่างนี้นะครับ ปกติร้อยสองร้อยนะครับปอกมือนี่ นี่ อัปเดตให้เลยนะครับตอนนี้ของกำลังเติมสต็อกให้นะครับกำลังจัดให้แล้วก็มีมากมายน็อตซี่อะไรพวกนี้ไฟดี น้ำมันเครื่องนะครับประกับเดโทน่านะครับ เยอะมากมายแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกก็ขึ้นให้อีกนะครับใครสนใจนะครับตอนนี้กำลังเติมของให้เรื่อยเดี๋ยวจะมียางมาให้ เดี๋ยวยางมาอะไรมานะครับใครสนใจโปร ห้าจุดห้า มาดูหน้าร้านได้หรือว่าถ้าใครอยู่ไกลไม่ได้มาหน้าร้านนะครับก็แคปรูปทักหาแอดมินได้เลยว่าสนใจอันนู้นอันนั้นอันนี้เดี๋ยวแอดมินจะบอกราคาดูอย่างอันนี้ดิ สองร้อยยี่สิบบาทเหลือห้าสิบห้าบาทโคตรถูกเลยนะโปร ห้าจุดห้า ห้าสิบห้า บาทอุดน้ำมันเครื่อง Honda นะครับสามารถ Honda สามารถใส่ได้นะเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ สวยมากไปโอเคครับ